ครับสวัสดีครับผมช่างตั้มร้านสุนามินะครับ ครับคันนี้ก็เป็นเวสป้านะครับ สีเขียวด้านนะครับ มาต่อพ่วงข้าง ครับ พ่วงข้างเราก็มีกันสะบัดนะครับ ขับง่ายนะครับยังมีไฟ LED นะครับ มีเบาะนั่งนะฮะ และมีชุดกุญแจนะครับถอดพ่วงนะครับเพราะพ่วงของเราถอดง่ายนะครับ มีชุดกุญแจแถมให้นะครับขาตั้งพ่วงนะครับเวลาลูกค้าจะถอดออกมา service นะครับ ได้ครับจะง่ายขึ้นนะครับหรือว่าต่อทะเบียนนะครับ เปิดไอ้เบาะ ดำด้านนะครับคันนี้ ตัดดำนะครับ ตะแกรงหลังนะฮะ ที่จับเด็ก กันชนบังโคลนนะครับ สวยเลยครับ เบาะดำนะฮะ ได้ขาวเหมือนกับตัวรถเลยนะครับ ครับคันนี้ก็จะเป็นกันล้มนะครับกันล้มก็จะเป็นเวสป้าเหมือนกันนะครับคันนี้อุดร ครับ เวลาขับขี่ก็ง่ายนะครับลักษณะนี้ก็เวลา คนแก่หรือว่าอายุมากๆเงี้ยนะฮะ ขับขี่ไปไม่เร็วมากนะครับใช้พวกนี้ก็ดีนะฮะรถจะได้ไม่ล้มนะครับ จอดก็ไม่ต้องลงนะครับ เบรกได้เลยนะครับ สวยนะครับคันนี้ก็สวยนะฮะ เราจะทำให้อย่างดีเลยนะครับมีไฟนะฮะ มีโช้คอัพนะครับ ด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวานะครับ ไฟก็จะมีทั้งหน้าและข้างหลังนะครับ เวลารถโยกนี่ก็จะเอียงได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะฮะเพราะของเราเป็นสปริงนะครับเป็นโช้คอัพนะฮะ YS นะฮะที่เราใส่ โอเคนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับยังไงก็ลองโทรคุยกันนะครับผม ร้านสุนามินะครับ 087 085 4576 ช่างตั้มครับสวัสดีครับ